สวัสดีครับวันนี้ช่องนานาสาระของผมก็ มีสิ่งของที่หายากที่สุดในประเทศไทยหรือในโลกนี้เลยก็ได้ครับผม เพราะว่ามันเป็นปฏิทินที่หายากที่สุดแล้วก็สวยสดงดงามหาที่ติไม่ได้ครับนี่ครับ ปี 2539 ครับผม ในชื่อว่า ใต้ร่มพระมหาเศวตฉัตร เนี่ยครับ หายากที่สุดครับสวยสดงดงามมากครับ25 ปีมาแล้วครับผม25 ปี 26 ปีครับกว่าๆเลยครับตอนนี้คงจะไม่มีที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ เพื่อนๆได้ ชมนะครับ ติดตามนะครับผม ครับ สวยไหมครับ ปฏิทินเป็นรูปสแตมป์ครับผม นี่ครับ ในช่วงนั้นก็50พระชันษาครับผม ในหลวงพ่อของเราครับ นี่ครับสวยสดงดงามมากครับผม ตอนนี้ก็ยังสภาพเหมือนเดิมอยู่ครับ เห็นไหมครับ ผมจะไล่เรียงไปเรื่อยๆนะครับผม สวยสดงดงามมากครับผมสวยสดงดงามมากหายากที่สุดได้ด้วยครับ ของผมก็ มีอะไรเดี๋ยวผมก็จะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชม ทางช่องของผมเนี่ยครับ นานาสาระครับผม มีความรู้มั่งตลกมั่งอะไรมั่งเฮฮามั่งอะครับ ยังไงก็ให้เพื่อนๆเข้าไปติดตามรับชมนะครับ เข้ามาดูเยอะๆขอความกรุณากราบงามๆด้วยครับผม ช่วยอุดหนุนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ มีอะไรใหม่ๆเก่าๆที่ว่าพอจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ชมผมก็จะแสวงหาจะหามาให้ท่านได้ชม เรื่อยๆครับผม อย่างชิ้นนี้ก็เป็นปฏิทินที่หายากครับ สวยสดงดงามมากครับ นานาสาระครับผม ยังไงก็ ช่วยกด เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมขอกราบงามๆครับผม อยากมีเพื่อนเยอะๆครับ ก็น้องใหม่ครับผมบอกอีกทีก็น้องใหม่ครับ ก็ยังไม่ค่อยจะ พิถีพิถันมีความรู้เท่าไหร่ แต่ก็จะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รู้ได้ชมครับสิ่งแปลกๆสิ่งที่ว่าหายากแล้วครับ สวยสดงดงามมากครับ ครับยังไงก็ ให้เพื่อนๆช่วยเข้ามากดติดตามด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจด้วยครับ สภาพยังสมบูรณ์ครับผมปฏิทินชิ้นนี้ครับผม ในชื่อ เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ท่านได้ นี่ครับผม ของราช50เป็นสแตมป์ทั้งหมดครับสแตมป์ที่หายาก ปี 2539 ในชื่อว่าใต้ร่มพระมหาเศวตฉัตร เป็นไงบ้างครับสวยไหมครับผม แต่ยังไงก็ช่วยกดติดตามใน นานาสาระนะครับช่องนานาสาระของผมด้วยครับ ผมขอขอบพระคุณมากครับผมมีอะไรเดี๋ยวผมจะนำมาเสนอให้ท่านได้ รับชมต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ